ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ตอนนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ คุณถูกดึงดูดมาที่นี่ เพราะจักรวาลมีข้อความบางอย่างที่ต้องการให้คุณได้ยิน และวันนี้ วันนี้คือเวลาที่คุณพร้อมจะรับมันแล้ว คุณเห็นซ้ำบ่อยๆไหมคะ ที่ปรากฏให้คุณเห็นบนหน้าจอโทรศัพท์ บนนาฬิกา หรือแม้แต่ป้ายทะเบียนรถที่วิ่งผ่านหน้าคุณไป ถ้าคุณกำลังพยักหน้าอยู่ตอนนี้ แสดงว่าคุณอยู่ในที่ที่ที่ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่แค่ตัวเลข มันคือสัญญาณ มันคือภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับคุณ และวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทาโร่ร่วมกันเพื่อดูว่า ข้อความนั้นคืออะไร และมันหมายความว่าอย่างไรกับชีวิตของคุณในตอนนี้ ลองหายใจเข้าลึกๆสักครั้ง แล้วปล่อยออกมาอย่างช้าๆค่ะ ให้พลังของคุณสงบลง และเปิดใจรับข้อความที่กำลังจะมาถึงนี้ เพราะมันถูกเตรียมมาเพื่อคุณ และเฉพาะคุณเท่านั้น ไพ่ใบแรกที่ปรากฏขึ้นมาให้กับคุณ คือไพ่ The Star และถ้าคุณรู้สึกว่าหัวใจคุณเต้นแรงขึ้นนิดนึงตอนได้ยินชื่อไพ่ใบนี้ นั่นเป็นเพราะว่าส่วนลึกๆของคุณรู้แล้วว่า คุณกำลังรอคอยสิ่งนี้อยู่ค่ะ คุณรู้สึกเหนื่อยไหมคะ ในช่วงที่ผ่านมา คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างไม่ค่อยจะเป็นใจ คุณพยายามอย่างหนัก คุณให้อย่างมาก แต่สิ่งที่กลับมาหาคุณ มันไม่เท่ากับสิ่งที่คุณได้ให้ไป บางทีคุณอาจจะรู้สึกหมดแรง หมดหวัง หรือสงสัยว่าแล้วมันจะดีขึ้นบ้างไหม ใช่ไหมคะ และจักรวาลเห็นทุกอย่างที่คุณผ่านมาค่ะ มันเห็นคืนที่คุณนอนไม่หลับ มันเห็นน้ำตาที่คุณไม่ยอมให้ใครเห็น มันเห็นความเข้มแข็งที่คุณต้องยืนหยัดในวันที่คุณแทบจะยืนไม่ไหว แล้ววันนี้มันต้องการให้คุณรู้ว่าทุกอย่างที่คุณรู้สึก มันไม่ผิดเลย คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด คุณแค่กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่จำเป็นต้องผ่าน เพื่อจะได้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า The Star คือไพ่แห่งความหวัง คือไพ่ที่บอกว่าแสงสว่างกำลังจะมา แสงนั้นอาจจะยังไม่ปรากฏชัดในตอนนี้ แต่มันกำลังเดินทางมาหาคุณแล้วค่ะ และเลขที่คุณเห็นซ้ำๆ นั่นคือสัญญาณการยืนยันจากจักรวาลว่า ใช่แล้ว คุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง อย่าเพิ่งยอมแพ้ อีกนิดเดียว
และนี่คือสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกอย่างกำลังพังทลาย ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเสียอะไรไปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นโอกาส เป็นความรัก หรือเป็นความมั่นคงที่คุณเคยมี ความจริงคือ จักรวาลกำลังทำความสะอาดให้คุณค่ะ มันไม่ได้พรากสิ่งต่างๆ ออกไปเพื่อทำร้ายคุณ มันพรากออกไปเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่เหมาะสมกว่า สิ่งที่คุณควรสมควรได้รับมากกว่า ไพ่ใบที่สองที่ปรากฏขึ้นมาคือ Six of Swords ค่ะ และไพ่ใบนี้พูดถึงการเดินทาง การเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ออกจากพายุเข้าสู่ที่ที่สงบกว่า ตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่า แต่ทำไมมันถึงยากนัก ทำไมฉันถึงต้องผ่านอะไรมาขนาดนี้ และจักรวาลต้องการให้คุณรู้ว่า เพราะคุณกำลังออกเดินทางค่ะ คุณกำลังเดินออกจากชีวิตเก่า จากพลังงานเก่า จากรูปแบบเก่าที่ไม่ได้รับใช้คุณอีกต่อไปแล้ว และการเดินทางนั้นมันไม่ง่ายเสมอไป บางครั้งคุณต้องปล่อยสิ่งต่างๆ ไว้ข้างหลัง บางครั้งคุณต้องบอกลาคนบางคน บางครั้งคุณต้องเลิกเชื่อในสิ่งที่คุณเคยเชื่อ เพื่อที่คุณจะได้เดินไปข้างหน้าได้ แต่รู้ไว้เลยนะคะว่า คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง Six of Swords บอกว่า คุณไม่ได้เดินไปในที่มืด คุณกำลังเดินไปหาแสงสว่าง คุณกำลังเดินไปหาที่ที่น้ำสงบกว่า ที่ที่คุณจะได้พักผ่อน ที่ที่คุณจะได้หายใจอย่างโล่ง ที่ที่คุณไม่ต้องต่อสู้กับอะไรอีกต่อไป และนี่คือเหตุผลที่คุณเห็นเลขซ้ำบ่อยขึ้นค่ะ มันเป็นเหมือนป้ายบอกทาง มันเป็นเหมือนเข็มทิศที่จักรวาลวางไว้ให้คุณ เพื่อบอกว่า ใช่แล้ว เดินต่อไป อีกไม่นานหรอก ทุกครั้งที่คุณเห็น หนึ่ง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  ให้มันเตือนคุณว่า การเริ่มต้นใหม่กำลังจะมา ทุกครั้งที่คุณเห็นเลขซ้ำๆ ให้มันเป็นตัวยืนยันว่า คุณไม่ได้เดินคนเดียว คุณมีจักรวาลเดินไปด้วย และมันกำลังกระซิบกับคุณอยู่ว่า เดี๋ยวก็ถึง
และตอนนี้ไพ่ใบสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นมาค่ะ คือไพ่ Nine of Pentacles และนี่คือไพ่ที่จักรวาลต้องการให้คุณเห็นมากที่สุด เพราะมันคือคำสัญญา มันคือสิ่งที่รอคุณอยู่ Nine of Pentacles คือไพ่แห่งความมั่นคง ความสมบูรณ์ และความสำเร็จที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง มันเป็นไพ่ที่บอกว่า คุณจะได้รับสิ่งที่คุณสมควรได้รับ ไม่ใช่ด้วยโชค ไม่ใช่ด้วยการขอร้อง แต่ด้วยความที่คุณได้ลงมือทำ ได้เติบโต ได้เรียนรู้ และได้ผ่านมันมาทั้งหมด คุณจะไม่ต้องพึ่งพาใครอีกต่อไปค่ะ คุณจะยืนได้ด้วยตัวเอง คุณจะมีสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงทางอารมณ์ หรือความสงบภายในใจ มันกำลังจะมาถึงแล้ว และจักรวาลต้องการให้คุณรู้ว่า มันไม่ได้ลืมคุณ มันไม่ได้ละทิ้งคุณ มันเห็นทุกอย่างที่คุณได้ทำ ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะลุกขึ้นแม้ว่าคุณจะเหนื่อยมาก ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะให้อภัย แม้ว่าคุณจะเจ็บปวด ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะเชื่อ แม้ว่าทุกอย่างจะดูเหมือนไม่มีทางออก จักรวาลเห็นหมดค่ะ และตอนนี้มันกำลังจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ ไม่ใช่ในวันพรุ่งนี้ อาจไม่ใช่ในสัปดาห์หน้า แต่มันกำลังเคลื่อนเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว และเลขซ้ำที่คุณเห็น นั่นคือตัวยืนยัน นั่นคือการเตือนจากจักรวาลว่ามันกำลังมา เจียมตัวรับมันให้พร้อม Nine of Pentacles ไม่ได้หมายความว่า คุณจะได้ทุกอย่างในชั่วข้ามคืน แต่มันหมายความว่า สิ่งที่คุณได้ปลูกไว้ มันกำลังงอกงาม สิ่งที่คุณได้รดน้ำให้มันด้วยน้ำตา ด้วยความพยายาม ด้วยความหวัง มันกำลังให้ผลแล้วค่ะ และผลที่คุณจะได้ มันจะหวานกว่าที่คุณคิด มันจะคุ้มค่ากับทุกอย่างที่คุณเสียไป มันจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมสิ่งต่างๆ ถึงต้องเกิดขึ้นในแบบที่มันเกิด และทำไมคุณถึงต้องรอมาขนาดนี้
ตอนนี้จักรวาลมีข้อความถึงคุณโดยตรงนะคะ และมันต้องการให้คุณฟังให้ดีๆ คุณไม่ได้เดินผิดทาง คุณไม่ได้ล้าหลัง คุณไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเวลาของมัน และเวลาของคุณกำลังจะมาถึงแล้ว อย่ากลัวที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณค่ะ อย่ากลัวที่จะบอกลาสิ่งที่ไม่ได้รับใช้คุณอีกต่อไป เพราะยิ่งคุณปล่อยวาง ยิ่งคุณเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่เหมาะสมกว่า สิ่งที่คุณสมควรได้รับจริงๆ จักรวาลไม่ได้ทดสอบคุณ จักรวาลกำลังเตรียมคุณ มันกำลังเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยจินตนาการ สำหรับความรักที่ลึกซึ้งกว่าที่คุณเคยรู้จัก สำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืนกว่าที่คุณเคยฝันไว้ สำหรับชีวิตที่สงบและสมบูรณ์กว่าที่คุณเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ และเลขซ้ำที่คุณเห็น มันไม่ใช่แค่เลข มันคือเสียงของจักรวาล มันคือมือที่วางอยู่บนไหล่คุณ มันคือการกระซิบว่า ฉันอยู่ที่นี่ ฉันดูแลคุณอยู่ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ดังนั้นในครั้งต่อไป ที่คุณเห็นหนึ่ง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  อย่าแค่มองผ่านไป หยุดสักครั้ง หายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดในใจว่า ฉันเห็นแล้ว ฉันได้ยินแล้ว ขอบคุณที่ส่งสัญญาณมา ฉันพร้อมรับสิ่งที่กำลังจะมา เพราะเมื่อคุณเริ่มตอบกลับจักรวาล เมื่อคุณเริ่มรับรู้ว่ามันกำลังสื่อสารกับคุณ พลังของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยน ความถี่ของคุณก็จะเริ่มปรับสูงขึ้น และสิ่งดีๆ ก็จะเริ่มไหลเข้ามาหาคุณเร็วขึ้นด้วย คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายค่ะ แค่เชื่อก็พอ แค่เปิดใจรับก็พอ แค่ปล่อยวางสิ่งที่หนักๆออกไป แล้วให้พื้นที่กับสิ่งที่เบาๆ สิ่งที่สดใส สิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้อีกครั้ง และรู้ไว้เลยนะคะ ว่าทุกอย่างที่คุณปรารถนา ทุกอย่างที่คุณหวังไว้ มันกำลังปรารถนาคุณเช่นกัน มันกำลังเคลื่อนเข้ามาหาคุณ ในเวลาเดียวกันที่คุณกำลังเดินไปหามัน และเร็วๆนี้ คุณจะได้เจอกัน The Star กำลังส่องแสงให้คุณเห็นทาง Six of Swords กำลังพาคุณผ่านพ้นความมืด และ Nine of Pentacles กำลังรอคุณอยู่ที่ปลายทาง ที่ซึ่งคุณจะได้ยืนอยู่ท่ามกลางสวนที่คุณได้ปลูกเอง รายล้อมด้วยผลที่คุณได้เพาะไว้ และรู้สึกภูมิใจในทุกอย่างที่คุณได้ผ่านมา มันจะสวยงามค่ะ มันจะคุ้มค่า แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมทุกอย่างถึงต้องเกิดขึ้นในแบบที่มันเกิด ถ้าข้อความนี้สัมผัสหัวใจคุณค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการได้ยิน ฝากไว้ในคอมเมนต์ว่า ฉันพร้อมรับสิ่งใหม่ เพื่อยืนยันกับจักรวาลว่าคุณเปิดใจรับพลังนี้แล้ว หรือถ้าคุณเห็นเลขซ้ำบ่อยๆ และรู้สึกว่าจักรวาลกำลังพูดกับคุณ ให้พิมพ์เลข หนึ่ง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  ลงไปเลยค่ะ เพื่อบอกกับจักรวาลว่า ฉันได้ยินแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว แล้วฉันพร้อม และจำไว้เสมอนะคะ ว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว คุณมีจักรวาลอยู่ข้างๆ คุณมีพลังที่ดีกำลังเดินทางมาหาคุณ และทุกอย่างกำลังจัดเรียงตัวเพื่อคุณอยู่แล้ว ขอให้พลังที่ดีค่อยๆเข้ามาในชีวิตคุณ ขอให้ความหวังกลับมาสู่หัวใจของคุณ และขอให้คุณรู้สึกถึงความรักที่จักรวาลมีให้กับคุณ ในทุกๆวินาทีของทุกๆวัน แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ที่จักรวาลจะมีข้อความใหม่ๆ มาฝากให้คุณอีก ดูแลตัวเองดีๆนะคะ และจำไว้ว่า คุณคือดาวดวงหนึ่งที่กำลังส่องแสงอยู่ แม้ในคืนที่มืดที่สุด